10 ข้อความจริงของคนที่มีความสุขกับคนที่มีความทุกข์ต่างกันแค่นิดเดียว 1. คนหนึ่งมองหาสิ่งที่ขาด แต่อีกคนมีความสุขกับสิ่งที่มี 2. คนหนึ่งมัวแต่นั่งเสียใจกับคนที่จากไป แต่อีกคนขอบใจกับคนที่ยังอยู่ข้างๆ 3. คนหนึ่งมองหาแต่วิธีที่จะลืม แต่อีกคนทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น 4. คนหนึ่งไม่ยอมเปลี่ยนแปลง แต่อีกคนเข้าใจว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป 5. คนหนึ่งคิดแต่ว่าตัวเองไม่มีค่า แต่อีกคนเห็นค่าคนที่รู้ค่าตัวเอง 6. คนหนึ่งพูดไม่คิดกับคนที่รัก แต่อีกคนคิดก่อนพูดกับคนที่รัก 7. คนหนึ่งมองหาแต่ความรัก แต่อีกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วไม่มีคนรักก็ไม่ทุกข์ 8. คนหนึ่งคิดแต่จะครอบครอง แต่อีกคนเข้าใจว่าการไม่ครอบครองก็จะไม่สูญเสีย 9. คนหนึ่งหนีไปสุดขอบฟ้าเพื่อดับทุกข์ แต่อีกคนเรียนรู้ว่าทุกข์อยู่ที่ใจและเดี๋ยวมันก็ผ่านไป 10. คนหนึ่งเก็บเอาเรื่องราวทุกเรื่องมาคิด แต่อีกคนอภัยทุกเรื่องก่อนนอน ที่ใดมีรัก ที่นั่นก็มีทุกข์ และทุกข์ทุกอย่างนั้นเป็นความทุกข์ ฉะนั้นแล้วให้เราทำทุกวินาทีให้มีค่ามากที่สุด ไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมานึกเสียใจในภายหลัง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ